อ๋อที่ว่ามีประเด็นเรื่องไซเบอร์อะไรเหรอไม่ต้องกังวลจ้ะ กูไม่ได้ดูหมิ่นเหยียดหยามไม่ได้ดูถูกเหยียดหยามใครไม่โดนหรอก เดี๋ยวอาจารย์จะแจ้งให้ทราบว่าเดี๋ยวให้เราอย่างนี้ เดี๋ยวมันจะมีคลิปเต็มรอดูคลิปเต็มในช่อง Facebook กับ YouTube เอ่อใน TikTok คือคนสันดานไม่ดีมันก็จะเอาคลิปไปตัดแบบ ทำให้เราอะได้รับความเสื่อมเสีย แต่ของพวกนี้มันตรวจสอบได้แค่เอาคลิปจริงไปยืนยันจบเลย แค่นั้นอาจารย์ไม่เคยกลัวเลยอะไรที่อาจารย์ทำอาจารย์ไม่เคยกลัวแล้วเรื่องในอดีตอาจารย์พูดแล้วว่าถ้าอาจารย์เคลียร์จบแล้วทำทุกอย่างจบแล้วจบ แค่นั้น ไม่หวั่นเกรงต่อสิ่งใดในเมื่อเราทำทุกอย่างถูกต้องแล้วในปัจจุบันอดีต จะเคยเป็นยังไงช่างหัวมันปัจจุบันอย่างเดียวพอ มึงไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขอดีตได้ หน้าที่มึงคือทำในปัจจุบันแค่นั้น คนเราไม่สามารถแก้ไขอดีตได้ย้อนกลับไปแก้ไขอดีตก็ไม่ได้ทำปัจจุบันขณะให้ดีพอ มึงไม่ต้องไปหวั่นเกรงผลของการกระทำรับไป องคุลิมาบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วก็ยังต้องรับผลของการกระทำ แค่นั้น ศาลยกฟ้องศาลเขาไม่รับฟ้องหรอกไม่ต้องยกฟ้องหรอกถ้ายกฟ้องคือมันต้องไปถึงศาลแล้วแต่มันไม่มีการรับฟ้องหรอกมันไม่มีมูล วันพระไหว้แค่ดอกไม้อย่างเดียวได้ใช่ไหมคะไม่ได้จุดธูปจุดเทียน และไม่ได้มีน้ำหรือผล ละไม้ใดๆไม่เป็นไรเลยจ้า เคยฟังแต่ผ่านๆวันนี้ได้มีโอกาสเข้ามาฟังให้กำลังใจทำสาธุ สาธุ ผมและครอบครัวอาศัยอยู่ ที่อเมริกามีคำถามเกี่ยวกับการทำบุญที่วัดไทยในอเมริกาครับคือแบบนี้เวลาคนไทยไปทำบุญไม่สามารถถวายอาหารให้พระได้โดยตรงคือจะต้องส่งให้เจ้าหน้าที่ของวัดจัดใส่จานแล้วจะนำส่งให้พระทีหลังแบบนี้ผมได้บุญไหมครับได้สิ เรามีเจตนาในการสละแล้วไม่เป็นอะไรเลย ใช้ได้แล้วสำเร็จแล้วที่เจตนาเจตนาเราคือต้องการที่จะถวายพระก็คือได้ตามนั้นเลย <coughs> ช่วงนี้เหมือนคอจะเจ็บๆบ่อยเอ้ยคอเหมือนแบบจะไม่มีเสียงบ่อย <coughs> อาจารย์เอาผิดคนที่ทำให้เสื่อมเสียไหมคะไม่เอาผิดนะปล่อยเขาไปเถอะ ใครจะพูดอะไรอาจารย์ไม่อยากไปตีต่อยด้วยไม่อยากไปต่อล้อต่อเถียงด้วยอาจารย์ขอวาง อาจารย์ขอปฏิบัติตามธรรม ไม่ไม่ขอโต้ตอบอาจารย์ขอมีหน้าที่ในการชี้แจงอย่างเดียวพอใครจะฟ้องใครจะใส่ร้ายใครจะด่าทอต่อว่าใครจะประจานใครจะเปิดเผย อาจารย์ขอมีหน้าที่ในการชี้แจงอย่างเดียว แค่นั้นไม่ฟ้องประกาศไว้ตรงนี้เลยไม่ฟ้องแต่คนที่เกี่ยวข้องไปด่าใครกระทบกับใครเขาจะฟ้องอาจารย์ไม่สามารถห้ามเขาได้ต้องปล่อยไปตามวาระโอกาสแต่เรื่องที่กระทบกับอาจารย์อาจารย์ไม่ฟ้อง ปล่อยไป ปล่อยไปตามเหตุตามปัจจัย พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็บอกไม่ให้อาจารย์ฟ้อง ทำวินัยก็บอกไม่ให้ฟ้องดังนั้นอาจารย์ไม่ฟ้อง หน้าที่อาจารย์มันเป็นวิบากของอาจารย์ที่ต้องนั่งชี้แจง อาจารย์บอกแล้วอาจจะเป็นกรรมเก่าของอาจารย์วิบากอย่างเบาของการโกหก ก็อาจจะนำมาส่งผลให้มีคนใส่ร้ายป้ายสีเราด้วยคำไม่จริงเราก็ได้แค่วางอุเบกขารับไปแล้วสร้างกรรมในปัจจุบันอนาคตจะไม่มีเรื่องเหล่านี้มาอีก หลายคนเนี่ยพยายามบอกให้อาจารย์ลองติดต่อไปคุยประสานงานเพื่อที่จะได้ไม่มีปัญหาแต่อาจารย์พิจารณาแล้วนะ มันก็มีเหตุผล แต่อีกเหตุผลหนึ่งที่อาจารย์พิจารณา คือการที่ยิ่งมีใครตรวจสอบเรา แล้วมันทนต่อการเพ่งพิสูจน์ได้เราจะยิ่งบริสุทธิ์บริบูรณ์มาก ยิ่งขึ้นไปกว่านั้น อาจารย์ก็เลยพิจารณาแล้วว่า ใครอยากจะตรวจสอบอะไรปล่อยเขาตรวจสอบไปเลย หน้าที่เราชี้แจงแค่นั้น แล้วความจริงจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์เอง ใครจะขุดอดีต และอดีตแม้มันจะเป็นจริงแต่มันคืออดีตไม่ใช่ปัจจุบัน แค่นั้น ทำอะไรอันตรายแก่อาจารย์ไม่ได้ถ้าอาจารย์เลิกแล้ว เลิกทำในสิ่งใดแล้วก็คือเลิกแล้ว ถ้าประกาศว่าเลิกแล้วคือเลิกแล้ว จบหมดแล้วคือจบหมดแล้วแค่นั้น อะไรมันจะกลับมาที่จะสร้างปัญหาให้กับอาจารย์ในปัจจุบันยอมรับสภาพ ยอมรับผลไปตามเหตุตามปัจจัยแต่ปัจจุบันตัวอาจารย์คลีนหมดแล้วแค่นั้น หน้าที่คือชี้แจงไม่ฟ้องร้องกับใครด้วยใครจะใส่ร้ายป้ายสีใครจะอะไรไปให้ความจริงมันทนต่อการเพ่งพิสูจน์ แค่นั้นอาจารย์มีหน้าที่แค่ชี้แจง เคยฆ่าสัตว์แล้วเรารู้สึกผิด ไม่ทำอีกแล้วและเรายอมรับผลของการกระทำเราต้องรับผลนั้นไปตลอดชีวิตเลยไหมคะไม่ดิก็ถ้ารับผลแล้วมันก็จบไปไงแค่นั้นเองอะไรก็ตามที่มันรับผลแล้วมันก็ยุติบทบาทไปถ้าเราไม่สร้างกรรมใหม่ก็ไม่ต้องไปรับผลอีก ตาสันติพูดเรื่องเงินกฐินวัดพุขมิ้นเงินหกล้าน แปดแสนไปไหนวัดได้จริงไหมตาสันติบอกว่าให้ส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบกลัวว่าอาจารย์จะย้ายเงินบริจาควัดพุขมิ้นก็ไปตรวจสอบได้ ตรวจสอบได้เลยก็เดินเข้าไปตรวจสอบที่วัดแค่นั้นเลย ตั้งคำถามกันได้ทุกคนแหละทุกคนสามารถตั้งคำถามได้ทุกคนสามารถตั้งข้อสังเกตได้แต่จริงหรือไม่จริง เดี๋ยวผลมันจะออกมาเอง ความจริงจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์เสมอไปตรวจสอบได้ ไม่ว่าอะไรตรวจสอบได้เลย เพจ วี สอง บอกในข่าวว่าถ้าจะเปิดเผยเส้นทางการเงินบริจาคอะไรนี่แหละถ้าโปร่งใสจริงจะยอมปิดเพจมันไม่ปิดหรอก คนประเภทนี้มันไม่มีสัจจะวาจามันไม่ปิดหรอก แล้วกูก็ไม่จำเป็นต้องเปิดเผยเพราะกูเปิดเผยทุกอย่างหมดแล้ว ไม่จำเป็นต้องเปิดเผย เพราะเปิดเผยทุกอย่างอยู่แล้วหน้าเพจ Facebook ไปดูได้เงินบริจาคทองคำเพิ่งโพสต์เมื่อเช้านี้ หรือโพสต์เมื่อคืนนี้ไม่ไม่แน่ใจโพสต์ไปแล้วเงินบริจาคทองคำ อยากรู้เรื่องอะไรไปดูเอาแต่เรื่องส่วนตัวของอาจารย์อาจารย์ไม่จำเป็นต้องเปิดเผย เรื่องส่วนตัวไม่จำเป็นต้องเปิดเผยใช้คือใช้แค่นั้น ถ้าอยากจะเปิดเผยเดี๋ยวเปิดเผยเองไม่ต้องมีใครมาบังคับบัญชา ไม่ต้องเอาอะไรใครมาบอกว่าถ้าทำแล้วจะปิด ต่อให้กูเปิดเผยมันก็ไม่ปิดหรอก คนมันไม่มีสัจจวาจาคนใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นตลอดเวลาขุดคุยเรื่องไม่ดีคนอื่นตลอดเวลามึงคิดว่าคนประเภทนี้จะหยุดเหรอไม่หยุดหรอก ไม่มีสัจจะในหมู่โจรมึงจำไว้ไม่มีคำว่าหยุดอยากจะคุยคุยเลย กูไม่มีเรื่องฉ้อโกงใครแน่นอนกูไม่มีเรื่องลักทรัพย์ใครแน่นอนกูไม่มีเรื่องคดโกงล่อลวงหลอกลวงใครแน่นอนไม่มี แล้วหลายคนเนี่ยพยายามจะบอกอาจารย์ว่าอาจารย์จะผิดกฎหมายเรื่องของภาษีเพราะรับเงินบริจาคเข้าบัญชีส่วนตัวไม่ต้องกลัวกูยังไม่ผิด กูมีโอกาสในการชี้แจงสรรพากรจนถึงเดือนมีนาเดือนสิ้นเดือนมีนา ยังมีเวลาใครก็ตรวจสอบอะไรไม่ได้ตอนนี้จนกว่ากูจะแสดง สรรพากรไม่ได้เป็นคนเรียกเขาแค่ตั้งข้อสงสัยข้อวินิจฉัยแต่ไม่ต้องกลัวภาษีทุกบาททุกสตางค์ไม่มีหลบมึงจำคำกูไว้นะภาษีทุกบาททุกสตางค์ไม่มีหลบจ่ายตรงทุกบาททุกสตางค์ แค่นั้น แม้แต่คดีล้มละลายกูก็จะจ่ายเงินครบทุกบาททุกสตางค์ไม่มีหลบเลี่ยงสักบาทไม่ต้องกังวล พูดคำไหนคำนั้น รุ่นพี่ที่เราเคารพเพิ่งเสียลูกชาย มีความคิดที่จะทำลายชีวิตตัวเองเราเข้าไปเตือนเขาบอกเขาว่ามันเป็นบาปหนาแต่เขาตอบเรากลับมาว่าเขาไม่กลัว เราควรบอกเตือนสติเขาต่อไปหรือควรหยุดดีเตือนสติเขาหน่อยละกันถือว่ามีความเมตตาต่อเขา มีเมตตาต่อเขาหน่อยอืม เดี๋ยวอาจารย์ขอชี้แจงเรื่องคลิปวิดีโอที่บอกว่าอาจารย์ไปหมิ่นประมาท ผู้หลักผู้ใหญ่ ของคนในชาติอะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวลองฟังคลิปเต็มดูนะ ที่บอกว่ากูใหญ่กูใหญ่อะนะ
สอนได้แล้วนะ
อันนี้เต็มไหม
นายกรัฐมนตรี ใหญ่กว่ากษัตริย์ใหญ่กว่าเทวดา
อ่าโอเคอันนี้คลิปเต็ม
เออ ใหญ่กว่าทั้งหมด
คลิป
สอนได้แล้วใช่ไหมเพราะกูสอนในบ้านกูสำเร็จแล้วนะ เออ
คลิปเต็มเนี่ยสองนาทีนะ ใครมีคลิปตัดบ้างอะ คลิปที่ไอ้เพจ ชั่วๆพวกนี้เขาเอาไปตัดอะตัดแบบ หาทัวร์มาลงให้กูอะ คือเอาจริงๆนะพวกมึงอะ ควรเลิกฟังเลิกเชื่อไอ้เพจพวกนี้ได้แล้ว มันตัดแต่ละคลิปเพื่อใส่ร้ายป้ายสีทั้งนั้น มึงฟังคลิปจริงนะอ่ะส่งให้อาจารย์หน่อยส่งให้อาจารย์หน่อย แล้วมึงฟังคลิปเต็ม คนตัดคลิปเนี่ยมันมีเจตนาประทุษร้าย มีเจตนาประทุษร้ายมึงฟังนะ คนดีที่ไหนจะมีเจตนาประทุษร้ายคนอื่นคนที่จะเปิดเผยความจริงที่ไหนแต่กลับเอาข้อมูลไม่จริงมาใส่ร้ายป้ายสีคนอื่น นี่เรียกว่าเจตนาในการที่จะเปิดเผยคนเนี่ยนะ เดี๋ยวกูจะให้มึงฟังว่าเวลาเขาตัดคลิปเนี่ยเขาตัดกันยังไง ตัดแบบหาทัวร์ลงคนอื่นอะ ตัดกันยังไง ยังไม่มีใครส่งมาอืม ใช่ตัดต่อจนคนเข้าใจผิด มันตลกอ่ะ แล้วคือคนเชื่ออย่างเงี้ย ยิ่งตลกกว่าอ่ะฟังนะคลิปที่เขาตัดต่อเขาตัดต่อกันยังไง อ้าวดูเนื้อหาไม่ได้นะกัน มันขึ้นว่าดูเนื้อหาไม่ได้ เนี่ยมันรันไปคลิปอื่นแทนอ่ะ เหมือนวิดีโอโดนลบ เปิดดูได้เหรอนักการเปิดดูได้เหรอ เหมือนมันลบไปแล้วอ่ะ อ๋อสื่อออนไลน์มีเดียจริงๆสื่อออนไลน์มีเดียเนี่ยน่าจะโดนฟ้องนะ ไม่ใช่อาจารย์ควรโดนฟ้องนะเพราะมันอะจงใจตัดเอาสถาบันกษัตริย์ดึงมาเกี่ยวข้อง จริงๆเพจเนี่ยควรโดนนะ คนที่ไซเบอร์เนี่ยควรไปตรวจสอบไม่ใช่อาจารย์นะควรจะเป็นสื่อออนไลน์มีเดียมากกว่า เพราะจงใจในการตัดคลิปเพื่อใส่ร้ายป้ายสีดึงกษัตริย์ดึงสถาบันเบื้องสูงลงมาเกี่ยวข้อง เขามีเจตนาในการใส่ร้ายป้ายสีมีเจตนาในการดึงกษัตริย์ลงมาเพื่อใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นจริงๆอันเนี้ย ใครก็ได้เนี่ยสามารถร้องเรียนได้เลยนะไม่จำเป็นต้องเป็นอาจารย์ก็ได้ เพราะเขาเนี่ยดึงมาเกี่ยวข้องมีเจตจำนงในการใส่ร้ายป้ายสีพระมหากษัตริย์โดยตรงเลยนะ โดยการเอาอาจารย์เนี่ยไปเป็นตัวกลางเพื่อให้เกิดความเสื่อมเสีย จริงๆตำรวจไซเบอร์ควรตรวจสอบคนนี้นะ สื่อออนไลน์มีเดียควรตรวจสอบเพจนี้ด้วยนะฝากตำรวจออนไลน์หน่อยก่อนตรวจสอบอาจารย์อ่ะตรวจสอบคนตัดคลิปนิดนึงเพราะคนตัดคลิปมีเจตนาประทุษร้ายต่อสถาบันโดยตรง ควรนะ ตำรวจไซเบอร์ใครก็ได้ไปร้องเรียนแทนหน่อยนะ เพราะว่าใครก็ได้เรื่องนี้ใครไปร้องเรียนก็ได้เพราะเห็นมันมีอยู่คนหนึ่งไปร้องเรียนเรื่องนี้ จนตำรวจพูดว่าเดี๋ยวขอสั่งการลงไปดูก่อน ดังนั้นพวกเราควรไปตรวจสอบว่าเพจเนี่ยมีเจตจำนานเจตจำนงในการจาบจ้วงหยิบฉวยสถาบันเบื้องสูงเนี่ยมาใส่ร้ายป้ายสีบุคคลอื่นหรือเปล่า อันนี้ต้องดูนะสื่อมีเดียเนี่ยแฉอาจารย์เยอะมาก ใครว่าง ช่วยทำหน่อย ช่วยทำหน่อย ช่วยทำหน่อยช่วยทำหน่อยจัดการให้หน่อย ทีนี้ดูคลิปเต็มนิดนึงว่าคลิปเต็มเนี่ยอาจารย์พูดว่ายังไง
ทุกวันนี้กูสอนได้แล้วใช่ไหมเพราะกูสอนในบ้านกูสำเร็จแล้วนะ อ่า อีนางรำที่เคยไลฟ์สดมันด่ากูในหลักเกณฑ์หลักการเดี๋ยวมันโดนคนอื่นด่าเพราะอะไรเพราะเวลามันด่ากูมันไม่มีเหตุผล กูมีเหตุผลใครฟังก็รู้ได้ว่าใครมีเหตุผลมากกว่ากันคนฟังเขามีปัญญา คนฟังมันฟังออกเวลาคนฟังกูกับฟัง ยากที่จะด่ากู
อ่ะ
เพราะกูมีหลัก แบ็คแบ็คกูดี กูพูดเสมอว่าแบ็คกูดีใครก็เอากูไม่ได้เส้นกูดีกูมีเส้นใหญ่ ใครจะมาจัดการกูนะมึงไม่ต้องมาหรอกทำอะไรกูไม่ได้หรอก ยาก ยากมาก เส้นกูใหญ่ อ่าใครเขาทำอันตรายกูไม่ได้ มึงรู้ไหมเส้นกูคือใครแบ็คกูใครพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเนี่ยอยู่เบื้องหลังกูนะ คำสอนทุกคำสอนที่กูสอนพวกมึงเนี่ยเอามาจากพระพุทธเจ้านี่ แบ็คกูใครก็ทำกูไม่ได้ใครก็เอากูไม่ลง แบ็คกูใหญ่ ใหญ่ยิ่งกว่านายพลกูจะบอกให้ เออใหญ่กว่านายกรัฐมนตรี ใหญ่กว่ากษัตริย์ใหญ่กว่าเทวดา เออใหญ่กว่าทั้งหมดกูแบ็คดีกูบอกแล้วใครก็ทำอันตรายกูไม่ได้
นี่คือคลิปเต็ม พระพุทธเจ้า พระองค์ทรงเป็นผู้อยู่เหนือโลก ใหญ่กว่าแดนทั้งหลายในโลกธาตุนี้ไม่มีใครอยู่เหนือกว่าพระองค์ พระองค์เป็นครูแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ไม่มีใครเหนือกว่าพระองค์เหนือกว่ากษัตริย์เหนือกว่าเจ้าจักรพรรดิ เหนือกว่าหมด กูไม่ได้มีเจตจำนงในการปรามาสแต่กูกำลังยกพระพุทธเจ้าขึ้นเหนือกว่าทุกสิ่งตามหลักคำสอนของพระองค์ที่พระองค์ทรงบรรลือสีหนาท แล้วคนก็จงใจไปตัดสุดท้ายลบคลิปหนี เปิดไม่ได้แล้วคลิปที่มันตัดอ่ะ มันลบไปแล้วนี่คลิปกูเองกูพูดคลิปเต็ม ฝากดูหน่อยนะตำรวจที่จะตรวจสอบกูอ่ะฝากดูอันนี้ให้หน่อย เพราะคนที่ตัดคลิปมีเจตจำนงในการดึงสถาบันเบื้องสูงมาเกี่ยวข้อง เพราะตัดใส่ร้ายป้ายสีโดยการดึงสถาบันมาใส่ร้ายป้ายสี ไม่เอาคลิปเต็มไปตัด ไม่ตัดให้ถูกต้องให้เนื้อหามีเหตุปัจจัยในความผิดพลาด จนคนเนี่ยเกิดความเข้าใจผิดมีเจตจำนงชัดเจนในการปั่นกระแส เพื่อให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันในสังคม ยัดเยียดข้อหาหนักข้อหาสูง นี่ ไปตรวจสอบให้หน่อยนะเพจสื่อออนไลน์ มีเดีย อาจารย์ต้องซอฟลงหน่อยนะครับไม่จำเป็นอย่าไปเอ่ยถึงสิ่งที่มันล่อแหลมนะคะด้วยความเป็นห่วงอยากให้อาจารย์สอนธรรมะอย่างเดียวพอไม่ต้องไปสนใจอย่างอื่นรอบข้างแล้วถ้ากูไม่สนใจแต่มีคนมาสนใจจะให้กูทำยังไงนั่งเงียบนั่งเงียบมันก็บอกว่าทำไมกูไม่เปิดเผยทำไมกูไม่ชี้แจง พอเวลากูชี้แจงก็หาว่ากูโวยวายเสียงดังแล้วมึงจะให้กูทำยังไง หน้าที่กูคือชี้แจงเปิดเผยตามหลักสัจจะความจริง กูไม่ได้สอนให้คนทะเลาะกันแต่คนมามาทะเลาะกับกูเอง กูก็พูดตามเหตุตามปัจจัยถ้าไม่มีใครมาทะเลาะกับกูอ่ะกูไปทะเลาะกับใครกูถามแค่เนี้ยกูไม่ได้ทะเลาะกับใครเลยแต่แต่ละคนนะวิ่งเข้ามาทะเลาะกับกูเอง กูนั่งพูดของกูเฉยๆกูนั่งพูดของกูดีๆกูสอนคนตามเหตุตามปัจจัย รับไม่ได้ก็แค่เดินหนีแต่มันเดินไหมล่ะมันไม่เดินไงมันเข้ามาด่ากูไง มันไปพูดของมันเองก็ได้อะไรที่สอนผิดสอนถูกต่างคนต่างสอนไปสิกูสอนแบบนี้มันก็ไปสอนอย่างอื่นสิ กูสอนแบบหนึ่งมันก็ไปสอนแบบหนึ่งมันไม่เห็นด้วยกูก็เอาสิ่งที่กูพูดไปแก้ไขสิแต่นี่มันเดินมาด่ากูมันเดินมาใส่ร้ายป้ายสีกูมึงใช่กูนั่งเงียบๆเหรอ เขาด่าก็ให้กูเงียบอย่างนี้เหรอแล้วใครจะรู้ความจริงล่ะ ใส่ร้ายป้ายสีให้กูนั่งเงียบเหรอพระพุทธเจ้าไม่เคยนั่งเงียบนะ พระองค์ทรงชี้แจงเปิดเผยทุกอย่างทุกประการในครั้งที่พระองค์โดนใส่ร้ายป้ายสีจากผู้หญิง จากสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเอาผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยมาบอกว่าพระพุทธเจ้าเสพเมถุนกับหญิงคนนี้แล้วผู้หญิงคนนี้โดนฆ่าตายเลย ไปเป็นศพนอนอยู่นู่นไม่มีใครเปิดเผยความจริงเลย กว่าจะค้นสืบสืบกันไปสืบกันมาพวกกษัตริย์เนี่ยมาช่วยสืบหาความจริงให้พระพุทธเจ้าจนเปิดเผยออกมาได้ว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้ไปเสพเมถุนแล้วไปหาต้นตอจนเจอว่าผู้หญิงคนเนี้ยถูกล่อถูกถูกอะไรนะเอามาเป็นเหตุเป็นปัจจัยในการใส่ร้ายป้ายสีพระพุทธเจ้า หาตัวสืบค้นจนเจอจนเปิดเผยความจริงใช้เวลาอยู่ตั้งนาน นั่นก็ต้องชี้แจงตามความเป็นจริงไม่ใช่นั่งเงียบ แล้วพระพุทธเจ้าก็บอกเสมอว่าต้องเปิดเผยความจริงถ้าไม่เปิดเผยความจริงเรียกโมฆะบุรุษ เมื่อเขาถามเธอเขาพยายามบอกแจ้งแก่เธอเธอจงเปิดเผยความจริงนั้นให้แจ้งกระจ่าง <coughs> ไปเอามาจากไหนโดนใส่ร้ายป้ายสีและให้เงียบ มีหน้าที่ในการชี้แจงแต่ไม่ต้องเข้าไปบริโภคร่วมกับเขา ไม่ต้องไปด่าทอต่อว่าไม่ต้องไปใส่ร้ายป้ายสีไม่ต้องไปโกรธไปเกลียดไปอาฆาตพยาบาทหน้าที่เราคือชี้แจงความจริง ทำให้ความจริงนั้นถูกเปิดเผยออกมานี่จึงเป็นหลักคำสอนพระพุทธเจ้า ถ้าเงียบไว้แล้วความจริงมันจะเปิดเผยออกมายังไงล่ะแต่เราเปิดเผยในฐานะที่สามารถเปิดเผยได้ สิ่งที่เป็นประโยชน์เปิดเผยไปสิ่งที่ไม่เห็นว่าเป็นประโยชน์ไม่จำเป็นต้องเปิดเผยก็ได้ อืม เพจเหยื่อบอกว่าจะไปชำระหนี้ก้อนแรกช่วงกลางเดือนธันวาจำนวน หนึ่งจุดหก ล้านเพจเหยื่อบอกว่าอาจารย์ไปปิดหนี้เมื่อวันจันทร์โดยส่วนตัวส่งตัวแทนไปปิดไม่ได้ไปปิดเองจริงไหมครับทุกครั้งที่ไปกูไม่เคยไปเองกูส่งตัวแทนไปทุกครั้ง แล้วทำไมกูต้องไปเองอ่ะ จำเป็นต้องไปเองด้วยเหรอ ไม่จำเป็น ทุกอย่างมันสามารถมอบอำนาจได้กูไม่ได้มีเวลาในการไปกูก็ให้คนอื่นไปแทนและคำถามคือกูใช้หนี้หรือยังล่ะ ไม่ต้องมาสนใจว่าเพราะโดนแฉเลยใช้กูใช้ไหมเจตจำนงตรงนี้ต่างหากคือสำคัญกูใช้หนี้หรือเปล่า แม้จะมีคนกดดันให้ใช้หนี้หรือจะไม่มีคนกดดันให้ใช้หนี้ กูใช้ไหมใช้จบไหมต้องจบได้แล้วนะเรื่องการใช้หนี้ไม่ใช้หนี้กูจบหมดแล้วนะ ใช้คือใช้ ถ้าไม่ใช้ค่อยด่ากู ใช้ไหมล่ะใช้จบ แค่นั้นเลย ถ้าไม่ใช้ค่อยด่า จบแล้วกูใช้คือจบ จะโดนกดดันหรือไม่โดนกดดันคำถามกูใช้ไหมใช้จบไหมจบ ยุติได้แล้วนะ พอเวลาเล่นกูไม่ได้ก็พยายามจะหาเหตุผลตรงนั้นตรงนี้มาเกี่ยวข้องคำถามคือกูใช้หนี้ไหม ใช้ใช่ไหมถ้าใช้คือจบ เจ้าหนี้มีปัญหากับกูไหมไม่มีปัญหาเจ้าหนี้ยินดีในการรับทรัพย์นี้ไปใช้หนี้มึงเป็นใคร มึงเป็นเจ้าหนี้กูไหมไม่มึงเป็นใครสารแหนอะไรก่อน เฮ้ยมึงไม่ใช่เจ้าหนี้กูนะมึงไม่มีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์กูด้วยซ้ำไป มึงไม่ใช่เจ้าหนี้กูนะมึงไม่มีสิทธิ์มายุ่งเกี่ยวกับเรื่องกองเงินนี้ด้วยซ้ำไปมึงมีสิทธิ์อะไรในการมาแบ่งกองเงินไม่แบ่งกองมึงไม่มีสิทธิ์อะไรมาเจ้ากี้เจ้ากาว่ากูจะใช้ตอนไหนเวลาไหนมีสิทธิ์อะไรในการสารแหนกับหนี้สินกู นี่มันหนี้สินกูกูมีสิทธิ์อำนาจในการใช้ตอนไหนไม่ใช้ตอนไหนก็ได้แล้วกูสามารถใช้ได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายไม่ผิดกฎหมายคือจบ ถ้ากูทำผิดกฎหมายค่อยบอกนะแต่นี่กูไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายเลย ทำทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้ากูผิดกฎหมาย เอากฎหมายมาฟ้องร้องดำเนินคดีกับกูให้ได้ หนี้สินกูคนอื่นไม่เกี่ยว กูจะบอกให้คดีล้มละลายไม่เกี่ยวกับใครกูคนเดียวล้วนๆหนี้สินบ้านกูระหว่างกูกับธนาคาร ไอ ซี ไอ เอ็ม บี กูกับเขาไม่เกี่ยวกับใคร กูเป็นลูกหนี้เขาเป็นเจ้าหนี้กูมีอำนาจกูมีหน้าที่ในการใช้หนี้เขามีหน้าที่ในการทวงหนี้จบแค่นั้นกูใช้หรือยังใช้แล้ว ไม่เกี่ยวกับตั้งใจหรือไม่ตั้งใจอืม แค่นั้นกูใช้คือจบ กูพูดว่ายังไงเมื่อกี้กูพูดไปแล้วไม่ใช่เหรอ เมื่อกี้กูพูดแล้วนี่จบไปแล้วไม่ใช่เหรอ กูพูดหรือยัง จบแค่ไหนแค่นั้นนะอืม ถ้ากูไม่ใช้ว่าไปอย่างนะนี่กูใช้ทุกอย่างนะเพราะฉะนั้นหนี้สินกูไม่เกี่ยวคนอื่น กูจะเอาเงินเข้าบัญชีใครก็ไม่เกี่ยวกับมึงกูแจ้งทุกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์จบแค่นั้น แจ้งคือแจ้งคนอื่นไม่เกี่ยว จริงๆมันเป็นสิทธิ์ของกูที่จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ เพราะมีกฎหมายอำนาจของกฎหมายรองรับ แค่นั้นเลย แต่กูเลือกที่จะใช้แค่นั้น จบนะเออ กูไม่ก็กูพูดอยู่ว่ากูใช้นี่กูจะมีเจตนาใช้หรือไม่ใช้แต่กูใช้ไหมล่ะ ก็กูใช้ไม่ใช่เหรอจบนะ ควรจบได้แล้วเรื่องหนี้สินกูเนี่ยไม่ได้มีผลดีกับชีวิตมึงแค่มีหน้าที่ในการอะไรในการที่มึงเนี่ยเรียนรู้สิ่งนี้ แล้วมึงพยายามสำรวมระวังอย่ากลับไปทำในสิ่งนี้แค่นั้นพอเออ